สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับใน วิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงนะครับระดับชั้นม.ปลายนะครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การแทรกความนิยมเข้าสู่ความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ครับ ความต้องการของผู้บริโภคก็คือหมายถึงอะไรนะครับความต้องการของผู้บริโภคก็คือความต้องการความอยากได้ในสินค้าและบริการซึ่งทำให้เกิดความพอใจเมื่อความต้องการและความพอใจได้นั้นได้รับการตอบสนองนั่นเองนะครับทั้งจากประโยชน์ที่ได้สอยและในการสินค้าและบริการนั้น จะอรรถประโยชน์จากการบริโภคสินค้าที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ครับมาดูกันต่อนะครับความสำคัญของเรื่องความต้องการของผู้บริโภค ในการวางแผนการขายสินค้าหรือบริการใดๆผู้บริการจะต้องมีข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคจะถูกนำมาใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์และวางแผนการจัดการตลาดนั่นเองนะครับ เหตุที่นักจัดการตลาดจำเป็นต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับกลุ่มผู้บริโภคและความต้องการของผู้บริโภคก็เพราะว่าผู้ผลิตส่วนใหญ่จะผลิตและสินค้าที่มีคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับและการขายให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้บริโภคกลุ่มเดียวกัน การกำหนดรูปแบบผลิตภัณฑ์และการยี่ห้อของสินค้าโดยยึดถือความต้องการของผู้บริโภคจะเป็นเครื่องช่วยให้ผู้บริโภคตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วน นักบริหารการจัดการตลาดทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้บริโภคคนส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันแต่ละคนจะมีความ อยากได้ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้เห็นได้ชัดขึ้นในเมื่อมีความปรารถนาในแง่ของความต้องการของบริโภคนั่นเอง ดังนั้นนักบริหารการตลาดต้องมีความเข้าใจถึงโครงสร้างความต้องการของบริโภคซึ่งจะชี้ให้เห็นความต้องการนั้นเกิดขึ้นจากอะไรความต้องการของผู้บริโภคจำแนกออกเป็น2ประเภทนั่นเองนะครับ 1. ความต้องการทางด้านร่างกายเช่นความหิวความอยากความ นิยมและความอบอุ่นนั่นเองนะครับ และผลข้อที่2ก็คือความต้องการด้านอารมณ์หรือด้านจิตวิทยาหรือความปลอดภัยความรักและความยอมรับและความสนใจ และความต้องการ2ประการนี้เพื่อความเป็นจุดขายในการขายสินค้าและเป็นส่วนหนึ่งในการโฆษณาจากการแทรกค่านิยมเมื่อเข้าสู่บริโภคด้วยรูปแบบการโฆษณานั่นเองนะครับจึงทำให้ทุกคนสนใจในสินค้าของผู้บริการนั่นเองครับ ครับมาดู การสำรวจความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับ เนื่องจากตลาดทุกตลาดมีคู่แข่งกันมากมาย ซึ่งต่างจากโอกาสที่จะสนองความต้องการของผู้ค้า เพื่อที่จะขยายส่วนการตลาดของตนให้ขยายออกไปด้วยกัน จึงเห็นได้ว่าปัจจุบันที่สำคัญอย่างหนึ่ง ต่อความสำเร็จในการดำเนินการทางตลาดก็คือความรู้เกี่ยวกับแรงจูงใจและพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ส่วนผู้บริหารการตลาดที่ฉลาดจึงต้องเป็น ทำการวิเคราะห์วิจัยถึงความต้องการ ทางธุรกิจของผู้บริโภคและพฤติกรรมของผู้บริโภค ต้องอยู่อย่างถ้อยแท้เพื่อนำข้อมูลต่างๆ มากำหนดช่องทางในการกำหนดจำหน่าย การโฆษณา การกำหนดราคาและเครื่องมือทางการตลาดอย่างอื่น ให้สอดคล้องกับตลาดที่เกี่ยวข้องกับการค้าตลาดนั่นเองนะครับ ครับมาดูพฤติกรรมของผู้บริโภคสินค้าทางการตลาดนั่นเองนะครับ ว่าเนื่องจากผู้ปฏิบัติทางการตลาดสมัยใหม่นี้ มุ่งเน้นที่ผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองนักการตลาดจึงได้ให้ความสนใจและศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภค จากมากขึ้น เพราะการเข้าถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ได้ถูกต้องจะทำให้การตลาดสามารถตอบสนองและความต้องการของผู้บริโภคได้ดีกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับ ซึ่งจากนำความได้เปรียบจากบริษัท ได้กล่าวว่าก่อนที่มนุษย์ได้แสดงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานั้น ข้อมูลที่จะได้เกิดพฤติกรรมสนอง เพื่อข้อมูลดังกล่าวจะเป็นตัวกระตุ้น เช่น เร้าใจของผู้บริโภคเกิดความต้องการ และความต้องการจะทำให้เกิดแรงจูงใจให้สนองพฤติกรรมที่ในที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการได้เรียกว่ากระบวนการทางพฤติกรรม หรือกระบวนการพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงนั่นเองครับ โดยมีลักษณะทั้งหมด 3 ลักษณะกันครับ ก็คือ 1 พฤติกรรมเกิดขึ้นได้ จะต้องมีสาเหตุหรือทำให้ก่อเกิดเหตุการณ์ที่ บริโภคกันเองนะครับ 2 พฤติกรรมจะเกิดขึ้นได้จะมีแรงจูงใจ 3 ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นย่อมมุ่งไปสู่เป้าหมายของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ครับนั้นเรามาดูแรงจูงใจในการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะครับ การศึกษาต้องมีแรงจูงใจในการซื้อขายของบริโภคอาจเป็นเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมผู้บริโภคจึงเลือกสินค้าและบริการอย่างนั้นแทนที่จะเลือกสินค้าและบริการอย่างหนึ่งอย่างใด ก็คือเพราะว่าแรงจูงใจที่เกิดขึ้นจากผู้บริโภคนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจให้กับผู้บริโภคได้แสดงพฤติกรรมออกมาอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ ส่วนประเภทของ ที่เกิดจากแรงจูงใจก็คือ 1 จูงใจที่เกิดจากตัวผลิตสินค้าของเรานั่นเองนะครับ 2 แรงจูงใจที่เกิดจากเหตุผลที่ต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือแรงจูงใจที่เกิดจากอารมณ์ของเราว่าเราต้องการบริโภคสินค้านั้นๆหรือไม่นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือแรงจูงใจที่เกิดจากอุปมาอุปไมยของร้านค้าหรือการจำหน่ายสินค้าที่ถูกใจเรานั่นเองนะครับครับ เป็นยังไงบ้างครับที่ได้ มาเรียนในเรื่องความต้องการของผู้บริโภคสำหรับสินค้าทุกคนสามารถซื้อสินค้านั้นได้ไหมครับ ดังนั้นถ้าทุกคนสามารถซื้อสินค้าตามใจที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็เราก็สามารถพัฒนาอาชีพของเราได้ว่าสินค้านั้นเราเป็นตัวที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ก็เจอกันใหม่ใน EP 8 นะครับ สำหรับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากก็เจอกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ